สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเก็บแอปเปิลจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตำแอปเปิลให้กิน นี่ค่ะลูกแอปเปิลเป็นแบบนี้ เมื่อกี้มาเก็บไปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าให้พี่เก๊กถ่ายให้ พี่เก๊กเขาก็ จะบอกว่าไงเขาก็ถ่ายแค่รูปพิมพ์ เขาไม่ถ่ายตามมือเขาไม่ให้เห็นลูกแอปเปิลเลยก็เลยแบบ ก็เลยไม่รู้ แต่เมื่อกี้เก็บไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอที่ เราไปตำแล้วกัน อันนี้ก็ให้ดูว่าต้นเป็นแบบนี้ ต้นไม่สูงนะคะ ต้นแค่นี้เองทุกคน ต้นแค่นี้ต้นเล็กๆเอง แต่ว่าลูกก็ดกอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ขนาดเท่าลูกมะยมบ้านเราค่ะ ก็เอาไปตำกินได้ก็เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆฝาดๆดี ก็อร่อยอยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ กินแก้ขัดได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่เรา ตำแอปเปิลเลยดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้แล้วเราก็มาทุบใช้อย่างนี้ทุบใส่ถุงเมื่อกี้ก็คือ จับปากถุงนี้ไว้นะคะ ทุกคนแล้วก็ทุบเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้ขาตั้งกล้องก็ไม่มี เพราะเราเอาไปตำในครกไม่ได้มันกระเด็นนะคะ นี่ ก็ทุบลูกไหนไม่ละเอียดแล้วก็ทุบเพิ่มอีกเอาไม่ต้องละเอียดมากค่ะพอหยาบๆพอให้มันแตกๆพอนะคะ ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็นี่ค่ะโขลกพริกกระเทียมใส่พริกแค่เม็ดเดียวนะคะกลัวเผ็ด ตำเหมือนตำส้มตำเลยค่ะทุกคน แล้วก็ปรุงเหมือนส้มตำเลยอ้าว ตอนนี้เราก็จะปรุงรสนะคะด้วยใส่ ชูรสลงไปนิดนึง นะคะตามด้วย น้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ แล้วก็ปลาร้า ก็ไม่ต้องเยอะ มันจะเค็ม นะคะแล้วก็ถ้าจะกินหวานหน่อยก็ ใส่ไซรัปหรือว่าน้ำตาลก็ได้นะคะแต่พิมพ์จะใส่ไซรัป1 2 3พอ3วิพอแล้วก็ใส่ มะขามเปียกลงไปนะคะ หรือใส่มะนาวก็ได้แล้วแต่คนสะดวกแต่พิมพ์ชอบกินมะขามเปียกก็เลยใส่มะขาม นะคะแล้วก็เอา แอปเปิลเราลงไปคลุกเคล้าเลย ค่อยๆชิมดูว่าต้องการรสชาติอะไรเพิ่มเติมเราค่อยเติมทีหลังได้นะคะ แค่นี้ทุกคน หลังจากคลุกๆเสร็จแล้วก็ชิมดูนะคะ อร่อย แซ่บตำมะยมเลยเดี๋ยวไปนั่งกินกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเอาใส่จานเนาะ เอาล่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทานนี่ค่ะ ตำแอปเปิลนะคะ แบบตำนิดเดียวไม่ตำเยอะค่ะกลัวท้องเสียแค่นิดเดียว แต่แบบแซ่บนัวมาก เมื่อกี้ลงวิธีตำให้ดูแล้ว แต่ว่าถ่ายเองคนเดียวไงทุกคนค่ะ ตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา แล้วแฟนก็ไม่ให้ความร่วมมือเหลือเกิน พี่เก๊กถ่ายให้ถ่ายวิดีโอตอนเก็บแอปเปิลก็ถ่ายแต่ต้นแอปเปิลไม่ถ่ายคนเลยไม่ถ่ายมือเลยว่าไปเก็บตรงไหน น้ำลายไหล อร่อยแน่ๆ อือหือ อร่อย กินมะยมมาทุกคน อือฮึให้ดู จำไม่ได้น่าจะอร่อย เมื่อกี้แม่ย่าก็มาถาม พี่มันกินได้เหรอ บอกมันเป็นแอปเปิลแม่ย่ายังไงมันก็กินได้ จริงๆอ่ะแอปเปิลลูกใหญ่ที่บ้านเราก็มีค่ะทุกคนแต่ว่า มันไม่เปรี้ยว มันหวาน เราก็เลยต้องเอาแอปเปิลจิ๋วค่ะ มาตำกิน ก็อร่อยก็แก้ขัดได้ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดสลับกับร่ม อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ26องศา ไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่หนาว อากาศกำลังดีเลย เห็น อร่อย แค่นี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต่อค่ะทุกคนเมื่อกี้เผอิญว่ามีสายเข้า มาเลยตัดเนาะ ก็ กินใกล้หมดแล้วแหละ แต่คงกินไม่หมดอะทุกคน เพราะว่า เผ็ดนะ ใส่พริกไปเม็ดเดียว เผ็ด งง พริกที่เอาใส่เมื่อกี้คือพริกที่เราซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ แค่เม็ดเดียว เผ็ด หรือพิมพ์ปกติพิมพ์ไม่ค่อยกินเผ็ดอยู่แล้วไง แล้วใส่เม็ดเดียวเผ็ดเม็ดเดียวก็เผ็ดแล้วสำหรับเรา นะคะแล้วมัดผมนะ เพราะไม่งั้นผมมันเข้าปากเข้าตารำคาญ พอแล้วค่ะทุกคนกินได้แค่นี้ มีเยอะกว่านี้ไม่ได้เริ่มเผ็ดละ ก็ ฝากดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไม่ไหว เผ็ด ขออนุญาตพอก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าพิมจะนำเสนออะไร ก็วันนี้ก็ ถ่ายให้ดูคร่าวๆเฉยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย